นะ
เออกด
ค่ะพี่ณเดชน์ค่ะ
ครับ
ถือเราถือว่าเราเป็นตัวละครอีกตัวละครที่ขับเคลื่อนให้หนังไทยแบบมีคนดูมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆก็ต้องขอขอบคุณบทประพันธ์แหละครับนะครับที่แบบว่าคือมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนจริงๆมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่ถูกเล่ากันมาแล้วก็เอ่อเขียนเป็นนิยายเป็นนิเป็นหนังสืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยด้วยด้วยตัวเรื่องของธี่หยดเนี่ยครับคือสนุกอยู่แล้วแล้วคนดูก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆนะครับแล้วก็ฐานแฟนคลับใน ช็อคนะ Ghost Ghost เอฟ เอ็ม ใช่ไหมครับก็ก็เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันเลยทำให้ธี่หยดประสบความสำเร็จไปโดยโดยที่เราแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยผมว่าองค์ประกอบพวกนี้มันมันมันเลยทำให้ ให้เรียกได้ว่าเออมันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับเอ่อ แล้ว ตัวพี่ยักษ์เองเนี่ยผมก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ที่กล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยมีความแบบดุดันในการที่จะแบบ เอ่อลงมือทำอะไรสักอย่างคือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหรอกครับถ้าคนนิสัยอย่างยักษ์เนี่ยมันคงทุกเรื่องแหละอะไรเงี้ยก็เป็นคน เอ่ออารมณ์ร้อนใช้กำลังประมาณนั่นแหละอะไรเงี้ยครับเอ่อแต่ว่าอะไรถ้าถ้าถ้าแต่ยักษ์ก็ทำให้เห็นว่าอะไรที่มันที่ที่มันไม่มีสติก็สามารถที่จะเกิดความผิดพลาดได้เหมือนกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็ก็อาจจะเป็น character ที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบบเออสะใจเว้ยกูอยากใช้ชีวิตแบบนี้กูอยากแบบอยากจัดการกับผีอย่างนี้อะไรเงี้ยครับเออนี่แหละมีตัวแทนของพวกเราแล้วอะไรเงี้ย
อย่างอย่างปีที่แล้วหนังไทยค่อนข้างที่จะบูมมาก
อืม
แบบ ได้รับการตอบรับดีมากสำหรับเราที่แบบเป็นหนึ่งใน
ที่ทำรายได้
ผมก็ดีใจมากๆนะพี่ที่ทุกวันนี้แบบ แบบ เด็กเด็กๆแบบ ประถมเด็กมัธยมอะไรเงี้ยแบบเรียกพี่ยักษ์พี่ยักษ์หรือแม้กระทั่งแบบคนอื่นอะไรเงี้ยครับที่ผู้ใหญ่เงี้ยก็เรียกพี่ยักษ์เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็แบบมันชื่นใจอย่างเงี้ยครับเราเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้ได้ได้มารับบทเป็นพี่ยักษ์แล้วก็ได้ได้มาอยู่ในใน casting ทั้งหมดแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ได้ไปหลาย ๆ ที่ที่มีไปเจอแฟน
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปทัวร์ต่างประเทศไปแบบเอ่อโปรโมทหนังต่างประเทศนะในชีวิตก็ ก็ดีใจนะครับแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบเออเราก็ นักแสดงคนไทยคนนึงอะไรเงี้ยที่แบบเออก็ได้มีแฟนคลับต่างชาติ ในในหลายประเทศที่เราแทบจะไม่รู้เลยว่าเออเขาเขาก็ดูผลงานของคนไทยเยอะนะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมันก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับที่แบบทำให้ทุกคนแล้วทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแบบรู้สึกว่าเออแบบมันเหมือนเป็นของขวัญน่ะเออไอเรื่องเอ่อรายได้ที่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของแบบสถิติหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรไปแต่ว่าในฐานะพวกเรานักแสดงเนี่ยรู้สึกว่าไอ้กำลังใจตรงนี้มันสำคัญมากกว่าสำคัญมากที่สุด
จริงๆพอไปไงเขาเขาได้บอกไหมเขาชื่นชอบอะไรหรือเขารู้จักเราไหมว่าเราเป็นณเดชน์
คือไม่ได้มีโอกาสที่จะไปคุยส่วนใหญ่นะครับที่เอ่อถ้าสัมภาษณ์ในโรงโรงภาพยนตร์เนี้ย ก็จะแบบเออซิกแพคบ้างล่ะ อันนี้นี่จริงๆนะแบบเออแบบชอบมากแบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยเออชอบ แบบ ความแบบ โหดร้ายของของของพี่ยักษ์ในการต่อสู้กับผีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ถ้าเห็นว่าชื่อเสียงมันมีส่วนทำให้หนังมันไปไกลขนาดนั้นมา
อืม ผมว่าไม่พี่ถ้าสมมติว่าหนังมันบทมันไม่สนุกเรื่องมันไม่สนุกอ่ะเป็นใครเล่นก็แป๊ก
เออ
เออต่อให้ผมมาเล่นก็พยุงหนังไม่ได้อยู่ดีผมว่าคือด้วยด้วยตัวหนังเองมันมันสนุกมากอยู่แล้วแล้วเราก็แค่มีโอกาสได้เข้าไปสวมวิญญาณของ character ตัวนี้อะไรเงี้ยครับแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้พอมันประสบความสำเร็จได้คุยกับพี่ยักษ์ไหม ถามเขาเออหรือว่าขอบคุณเขาไหม
เออ วันก่อนเพิ่งฝันร้ายครับฝันว่าเห็นผี
จริงเหรอ
เออ
อันนี้เพราะว่าหนัง
ฝันว่าเห็นใช่เพิ่งไป read through กันมาไปอ่านบทกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อ่านเสร็จก็สองสามวันก็รู้สึกว่าผมมันเก็บข้างในอะไรเงี้ยก็ฝัน ฝันว่าเห็นผีเห็นอะไรเงี้ยแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
story มันเป็นประมาณ
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
อ้าวไปไหนนะคะ
ไม่ไม่ฝันฝันฝันเห็นแบบไหนอ่ะ
ไม่ถูกนะ
story ที่ฝันน่ะ
ฝันเห็นแบบไหนคือแบบ เห็นว่าเราสู้อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่เห็นว่าแบบเราขับรถไปอยู่แล้วเขาก็แบบ พอพ้นหัวโค้งมาก็แบบมีผีนางรำมีผีชุดดำนั่งก้มหน้าหันหน้ามาหามีผีตะโกนเอ้ยกระโจนขึ้นมาหน้ากระโปรงรถเริ่มเป็นผีป่าผีสัตว์อะไรเงี้ย
จริงๆมันอยู่ในบทไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่อันนี้พูดพูดไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีในบทที่
ใช่ไม่มีในบท
แล้วตอนนั้นมันรู้สึกยังไงพอมันฝันปกติเราไม่เคยฝัน
กลัวมากกลัวมากกลัวมากเลยกลัวมากก็กลับไปเล่าให้คนที่บ้านในฝันนะกลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟัง
เป็นครั้งแรกที่ฝันถึงผีเลยหรือเปล่า
แม่แม่เรายังไงแม่เราตี
แล้วก็พอ หันหลังไปปุ๊บพระอาจารย์เดินขึ้นมายิ้มให้บอกไปทำบุญหน่อยนะ
อุ้ย
จริงเห
เออ
อันนี้คือในฝันบอก
รอ
นี่ฝันในฝัน
ละเอียด
อ๋อในในฝัน
ในฝันในฝัน
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เรารู้จักปะ
ใช่พระอาจารย์ที่เคารพเลยท่าน
อ่า
เป็น
เดิน
แล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วมันลืมไหมหรือว่ามัน
ครั้งแรกที่ฝันอะไรแบบนี้ป่ะ
ไม่ลืมครับจำไปจนตายครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
เอาเหรอ
เอออะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็เลยไปใส่บาตรเลย
ซึ่งอันนี้คือไม่ไม่ค่อยได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องผีขนาดนี้
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยฝันเรื่องพวกนี้เลย คิดดูสิว่าภาคสามมันเดือดขนาดไหนจำจำเป็นฝันเนี่ย
ตอน ไม่ใช่แต่ตอนเล่นสองภาคแรกมีไหมมีมี moment แบบนี้ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีเลย
ไม่มี
รถรถยี่ห้ออะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ลอตเตอรี่ไหมคะสรุปเลย
ไม่ถูก ห้าไปเดียวตัวเดียวเอง
อ๋อเหรอ
อ่ะจริงเหรอ
ห้าสี่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ฮะไม่ซื้อห้าห้าสี่หนึ่งออกห้าห้าสี่ห้าป่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
แล้วบอกแม่ไปยังบอกแม่ยังว่าฝันอย่างเงี้ย
บอกแล้วบอกบอกแล้ว
แล้วแม่แม่ว่าว่าอะไรบ้าง
วันหน้า
ไม่ว่าอะไรแม่ส่งลอตเตอรี่ให้แม่ดู
วันหน้าตามอีกไหมคะ
แล้วทำไมตอนตอนที่ฝันทำไม
เดี๋ยวจากหนังมาคุยเรื่องลอตเตอรี่ได้ไงขอโทษครับ
แล้วตอนที่ฝันทำไมเราถึงไม่เอาร่างพี่ยักษ์เข้าไปสู้กับผี
เพราะตอนนั้นสวดมนต์อย่างเดียวครับ สวดมนต์ของกำ
เออ
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรพี่ยักษ์เลย
เออเออ
สวดมนต์อย่างเดียวเลยสวดมนต์เราแผ่เมตตาให้แผ่เมตตา
ถ้าในวันนี้พี่ถามถ้าเราเราสามารถเป็นเหมือนพี่ยักษ์ได้ไหมถ้าต้องสู้กับผีแล้วเป็น ถ้าเป็นณเดชน์อ่ะ
สมมุติถ้าเป็นแบบในฝันอะ
ผมว่าผมทำได้
เออ
เพราะว่า เพราะว่าพี่ยักษ์เป็นไอดอลให้เรา ผมรู้สึกว่าคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มัน มันเกินจินตนาการหรือเกินความคิดของเรา
อืม
ถ้าถ้ามันมีเหตุแรงจูงใจจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำทำมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะ
อืม
ด่าผีเอ่อต่อยผีหรือว่า มันมารำคาญเรามันมากวนเราผีมาสะกิดหรือว่าใครเจอผีอำอะไรเงี้ยผมว่าสักครั้งนะครับด่าเขาแล้วก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวจะ ไปทำบุญให้ก็ได้แต่อย่ามากวนได้ไหมคืนนี้อะไรเงี้ย
อืมแต่
เออ
แต่ในฝันเราทำไมไม่ทำอ่ะเออ
เมื่อกี้ในฝันเรากลัวกลัว
ก็ณเดชน์ฮะ
แต่เรามาเรานึกว่าเออณเดชน์จะด่าผี
อ่ะเมื่อกี้กี้ป่วยว่าในฝันคือแบบไอ้นี่อยู่เลย
ณเดชน์กลัวผีพี่
เอาหรอแต่รักหนังผี
จริงเหรอเดี๋ยวนะ
ผมกลัวผีผมไม่ได้ผมไม่ได้จริงผมกลัวผี
เฮ้ยเอาจริงๆจริงเหรอแล้วพวกผีเหรอ
เอาหมดเลยอะนะเดชน์
ผมกลัวผี
อ้าวแล้วตอนที่เล่นสองภาคแรกคือยังไงอ่ะ
ก็ มันมีทั้งเขาเรียกว่ามันเราแบบ มันมันเป็นการแสดงอ่ะ มันเป็นการแสดงอะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเออมันมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ย
หรือว่าเราต้องแสดงให้น้องที่เหลือในครอบครัวเราดูว่าเราไม่กลัวผี
อาจจะเป็นไปได้ขอบคุณมากสำหรับคำตอบครับผม
เอาแล้วเล่นภาคนี้แล้วคือฝันแบบนี้แล้วตอนที่จะไปแสดงมีไหม
เออ
กลัวไหมว่าแบบเอ้ยมาละ
หรือเขามาเตือนเราบอกอะไรเรา
จริงๆก็แบบยก
เออ
ยกมือไหว้ขอขมาก่อนถ่ายหลังเลิกกองอะไรเงี้ยไหว้พระก่อนนอนอะไรเงี้ยเวลาไปถ่ายต่างจังหวัดก็จะทำรูทีนอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่รู้เนาะเราไปที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าดูไปฉายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือคนพูดถึงซิกแพค ภาคสามเราก็แน่นขึ้นกว่าเดิม
ภาคสามเนี่ยแน่นขึ้นแต่ว่าถามว่า อาจจะไม่ได้มีจังหวะ เอ่อถอดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยครับต้องดูความสมเหตุสมผลคือคือเรื่องราวที่อยู่ในภาคสามเนี่ยมันเกิดหลายๆอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับมันมันมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็ก็คงไม่มีเวลาให้พี่ยักษ์ถอดเสื้อหรอกมั้งผมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าคือต้องฟิตรอไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอ่อ จริงๆเนี่ยก็กะว่าภาคสามเนี่ยเพราะพี่ยักษ์โตขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่ยักษ์จะแบบตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาอาจจะแบบเตรียมตัวสำหรับอะไรสักอย่างหรือเปล่าถ้าเผื่อว่าในอนาคตมันกลับมาต้องไปฟิตเนสซะหน่อยอะไรเงี้ยเออ
แต่แฟนๆก็ค่ะ
จริงๆมันจะเฟื่องฟูกว่าตอนฟ้าจรดทรายมั้ย
หมายถึงว่าอ๋ออ๋อเหรอฮะ
หุ่นเฟื่องฟูกว่ามั้ย
ผมว่าตอนนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะน่าจะพีคสุดแล้ว
ฟ้าจรดทราย
หลังจากนั้นมาผมแบบ กินทุกอย่างอะ แบบเหมือนแบบลงแดงอะพี่กินข้าวกินแฮมเบอร์เกอร์กินอะไรแบบกินทั้งวันทั้งคืนเลย
อ้าวแต่เรายังต้องคุมอยู่ปะหรือว่าแบบไม่สนใจละ
มันเป็นช่วงเวลาแบบคริสต์มาสช่วงเวลาปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราทำงานให้กับงานมาเยอะแล้วเราให้ตัวเองบ้างดีกว่า
แต่ก็ไม่ได้
ก็เลย enjoy eating ก็พอหลังปีใหม่มาก็ต้องดั้มลงมาให้ทัน
อ๋อ
เราจะเปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยครับ
ขึ้นไปกี่กิโลอะ
มีแหละ
ขึ้นมาแปดกิโล
โอ้แล้วลดลงมาตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ลดลงมาลดลงมาห้ากิโลได้แล้วครับ
อุ้ยก็โอเค
แล้วเด็กเมียจะแจ้งให้ทราบไหมว่าภาคสามพี่ยักษ์จะออกมาใน
เออ
body แบบไหน
จริงๆแล้วอยากให้มีความเป็น ผมรู้สึกว่า อยากให้พี่ยักษ์ดู ดูมีมีมีเวลาไปไปไปออกกำลังกายมากขึ้นตีอย่างนี้แล้วกันนะ
แป๊บเดียว
พี่ยักษ์มีเวลามากขึ้นเพราะว่าโอเคเอาฆ่าผีชุดดำได้แล้ว
อ่า
อ่าครอบครัวก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งพี่ยักษ์ก็เริ่มกลับมาทำงานสวนช่วยพ่อช่วยน้องแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอ่อได้กลับมาทำงานในไร่เนี่ยในสวนเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะตัวใหญ่ขึ้นหน่อยอ่ามันก็จะมีความล่ำขึ้นมีความแบบมี
ฟิตหุ่นอ๋อ
body ที่มันดูแบบเออชัดมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อวิ่งหุ่นโซบ้าจริง
ใช่ใช่
เคเห็นถามขออนุญาตถามหน่อยเพราะมันเป็น ภาคสามแล้วความกดดันมันเกิดขึ้นมากไหมเพราะเปลี่ยนผู้กำกับ
เอ่อจริงๆพี่ต้อมเนี่ยเป็นเป็นคนที่ที่ที่ทำทำกับธี่หยดมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมั่นใจเลยครับว่าพี่ต้อมก็จะเป็นผู้กำกับที่ดีสำหรับภาคหยดเอ่อธี่หยดภาคสามได้อย่างแน่นอนแล้วก็ ก็จริงๆเราอยู่กันแบบสนิทกันไปหมดแล้วครับแทบแทบจะรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อ ส่วนตัวแล้วเรื่องรายได้ไม่คาดหวังนะครับผมเอ่อแค่ว่าคนดูมีความสุขและสนุกกับเรื่องก็พออะไรเงี้ย เราเป็นนักแค่นักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าผมรู้สึกว่าทีมนักแสดงทุกคนอยากจะทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเรื่องรายได้หรือว่าผลตอบรับอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องสุดท้ายที่สุดสำหรับพวกเรานักแสดง
ๆอืม
แต่เรามีแบบมีสมญานามแล้วไงว่าเป็นพระเอกพันล้านมันก็เออคนก็จะ
เออ
มันกดดันมันมัน
แบบ
มัน
เออแบบ
แบกไหม
มันมันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปขนาดนั้นได้พี่เอาจริงไม่มีใครเชื่อเลย
ณเดชน์แบกพันล้าน
เออเราก็ไม่ได้ได้ด้วยไงประเด็น
อันนี้แจ้งพี่หรือแจ้งใคร
ผ่าพูดลอยๆครับพูดลอยๆ
ยังไงอะ
มันเป็นมันเป็นไงเพราะว่าด้วยความที่เป็นณเดชน์คาดหวังรายได้แต่พอรายได้มันพันล้านมันเลยคาดหวังไปกันใหญ่
เออ
เราก็เลยพอมาภาคสามเราเลยต้อง ตั้งใจเตรียมตัวรับไว้ว่าถ้าสมมติว่าโอเคต่อให้เรื่องมันดีแต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรือไม่ได้มากไปกว่าเดิมเราก็คงรู้สึกว่าเออ มันก็ดีแล้วที่แบบเรายังมีโอกาสได้ทำทำงานธี่หยดสามต่ออะไรเงี้ย
แล้วมันจะมีภาคแยกของเราไหมพูดได้ยัง
มีมีมีภาคแยกอันนี้เขาพูดแบบสมิงเขาขวาง พูดได้ใช่ไหมสมิง
ใช่ พูดได้ไหมพูดได้
สมิงเขาขวางพูดได้ไหม
ได้ถ้ามี
ประมาณหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อกี้จะเป็นภาคของเรา
สมิงเขาขวาง จริงๆเป็นเป็นภาค spin-off ภาคใช่ครับภาคแยกเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่ก่อนที่พี่ยักษ์จะมาเจอเรื่องราวของผีชุดดำที่บ้านเนี่ยครับก็เป็น
ย้อนกลับไป
เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์กับจ่าประพันธ์แล้วก็ความรักของพี่ยักษ์
ซึ่งจะถ่ายหลังสาม
ใช่ครับจะถ่ายหลังจากสามจบนะครับประมาณนั้น
โอ้ย คือช่วงนี้นะเด็กก็คือกวาดธี่หยดอะ ยาวไปหลายปีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับก็ก็ดีนะครับที่
เธอก็หยิบมากนะ
ไปเรื่อยๆได้นะครับ
เธอก็หยิบมากนะ
ถ้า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 มีเรื่องอะไร
มันไม่กระทบเรื่องส่วนตัวใช่ไหมถ้าต้องถ่ายหนังไปด้วยหรือว่า
เออ
จริงๆถ่ายหนังประมาณสามเดือนก็เสร็จแล้วนะครับ
เออพอที่เลือกถ่ายหนังเพราะว่าจะได้จบ
เดือน ครับ
ทันงานแต่งอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อะไรก่อนอะไรก่อน
ดีใจแล้ว ปีหน้าปีหน้า
ทำไมครับน้องน้องพูดอะไรไปบ้างครับ น้องยังไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
เออไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่อะไรไม่อะไรมันเหมือนเราเพราะว่าแบบหลายคนก็แบบไอ้นี่ไงว่าเอ้ย
เออ
ครับ
งานรับงานเยอะมันจะมีผลไหมอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ ก็ใกล้ใกล้แล้วครับวางวางแผนกันไว้แล้วครับ
อืม พี่ถามเรื่องนึงไวรัลที่เจอณเดชน์ที่คราวนี้
อ่า
ณเดชน์ไม่ได้คนเดียวแล้วเจอยาย่าด้วย
ยาย่าเขาประท้วงนะคะ
เออ
เอาได้ดูดู
เขาบอกว่าเขาเจอ ใช่แต่ทำไมทุกคนถ่ายแต่ณเดชน์ทำไมถึงไม่ถ่ายยาย่า
ห้าเก้าเอง
น้องประท้วงแล้ว
เออ
บางวันน้องก็ไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างที่จะเอ่อไปออกกำลังกายทุกวันนะครับผมเอ่อก็ก็แต่วันนั้นในวันวาเลนไทน์แล้วก็ รถติดมากก็เลยตัดสินใจว่าไปรักเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนอีก
อืม อืม
ก็เลยลงกลางสี่แยกอโศกเลยแล้วก็เดินไปขึ้น บี ที เอส
อืม
แล้วก็ยาวไปถึงร้านอาหารแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างพอขึ้นไปมันคนแตกฮือไหม
ไม่นะครับเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มให้ทักทายพยักหน้าให้แต่ว่าก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ อะไรก็ ก็แบบปกติอะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกไหมว่าสายตาทุกคู่พยายามจะมอง
ก็ก็ก็จะรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกแบบเราก็แบบ ก็ยิ้มทักทายอะไรเงี้ยครับก็โอเค
อืมแต่ได้รู้สึกว่าหลายคนต้องให้ความเป็นส่วนตัวโดยที่ไม่ได้แบบว่าเข้าไปลุมถึง
ด้วยครับและอีกอย่างมันแน่นมากพี่ตอนนั้น แล้วก็เอ่อทุกคนก็แบบเหนื่อยกับการทำงานเนาะ
อ่า
ก็เล่นมือถือเล่นอะไรไปเขาก็แบบมีช่วงเวลาชีวิตของเขาอะไรเงี้ย เอออีกอย่างก็คงเห็นบ่อยแล้วพี่
แต่น้องบอกว่าน้องงอนนะคะ เพราะว่าหนูห่างจากพี่ณเดชน์แค่ห้าเก้าแต่ทุกคนไม่มีใคร
คือคือวันนั้นเนี่ยที่ไปกดบัตรเนี่ยผมอะเอาบัตรแล้วเอ่อให้น้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยใช้บัตรเดียวกันได้ เออที่รักเข้าไปก่อนแล้วผมก็อ่ะเอามาแล้วผมก็มาตื้อปรากฏว่ามันไม่ได้
ก็ใช่
มันต้องคนละบัตรเราเพิ่งรู้ไง
อ้าวเหรอ
ก็ต้องไปยืนต่อเขาก็ยืนรอผมแบบตั้งนานอ่ะเขาก็ถ่ายรูปกับคนข้างในเต็มไปหมดเลยผมก็ยืนรอกดบัตรก็เป็นห่วงอยู่หันหน้าหันขวา แต่ก็โอเคพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปจริงๆเขาอยู่ข้างในแล้ว
อ๋อ
อืม
แต่เขาบอกว่าทุกคนโฟกัส พี่ณเดชน์ไม่โฟกัสหนูเลยทั้งที่หนูยืนห่างไปแค่นิดเดียว
อ๋อเหรอฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาเดี๋ยวหลังวันหลังพาขึ้นไปบ่อย
เขาจะพาทัวร์จะพาทัวร์ครูโค้ชถึงไอ้นี่
เดี๋ยววันหลังจะลง story บอกว่าเดี๋ยวจะไปที่นี่กันนะ
เออเป็นตารางงานแทนไปเลย
จริงๆแล้วเด็กคิดอยากเป็นพรีเซนเตอร์เลยไหมคะไหนๆก็แบบ
ทีบี เอส
ขอบคุณมากครับ รถไฟฟ้า
ไม่ดูก็เป็นแบบเจ้าพ่อรถสาธารณะอยู่แล้ว
เออ ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยถ้าเรามีกิจกรรมหลายอย่างในในวันหนึ่งมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยผมว่าการใช้รถสาธารณะหรือว่าโอเคจะใช้พี่วินมอไซค์หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่แบบเอ่อ แล้วแต่คนสะดวกอย่างเงี้ยผมเองใช้รถบางทีก็ ไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่อะไรเงี้ยขี้เกียจขับด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ รถมันติดอืมประมาณนั้นเลย
ใช้รถสาธารณะถ้าสะดวกดีใช่ไหมคะ
สะดวกครับสะดวก
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ